คิดถึงจังเลย คิดถึงน้องออม สวยมาก จะเป็นลมแล้ว เซ็กซี่ เซ็กซี่ บ๊ายบายนะ บาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เข้าสู่กิจกรรมของเราอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับ Multy Fandom X ถูกต้องถูกต้อง เอาให้เสียงดังกว่านี้ Multy Fandom X ลดมากเอาวันนี้นะคะบอกเลยว่า นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหญิงสาวผู้สวยงามคนนี้นะคะบอกได้เลยว่านอกจากสวยแล้ว สนุกด้วย ตลกด้วย เรียกว่าเอาใจแฟนๆไปเลยทุกคนอ่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องออม นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะยังไง สวัสดีค่ะ วายวันนี้เหมือนเรามาในธีมเดียวกัน
ใช่จริงๆแล้วเรานัดกันมา
แต่ว่า จริงๆ <laughs> จริงๆเรานัดกันมาหลังบ้านว่าเราจะใส่สีนี้
ใช่
ถูกต้องไหมอ่ะก่อนอื่นก่อนใดค่ะ น้องออมค่ะ ทักทายแฟนๆที่อยู่ที่สยามแห่งนี้ก่อนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะเจ้าของร้าน แล้วก็แล้วก็สวัสดีค่ะไข่เจียวของออมเล็ต 大家好 แล้วก็ฮัลโหล
น่ารักมาก
เอาให้ครบ
เอาให้ครบทุกภาษานะคะ ซึ่งวันนี้นอกจากแฟนๆที่มาแบบให้กำลังใจเราอยู่บริเวณรอบนอก รอบในที่สำคัญวันนี้ สามสิบ ท่านตรงนี้เป็น Exclusive Fan ของเราด้วยอ่าเรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ มากันแบบว่าจุกๆกันเลยทีเดียว สนุกสนานกันเลยทีเดียว
สนุกสนานเลย
นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะต้องสนุกสนานแบบเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้สิ
หนูทำได้ไหมลูก
ทำได้สิคะคุณแม่
เออ <laughs> โอเคอ่ะในวันนี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง ได้มาร่วมงานกับมันตี้ในวันนี้
ก็รู้สึกว่าเป็น คือเขาเรียกว่าอะไรก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานเพราะ
ค่ะ
Multy ก็เป็นเป็นร้าน multi brand เครื่องสำอางสกินแคร์ที่เราเดินอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราได้แบบอุ๊ยมาทำงานกับ
ถูกต้อง
Multy สวยๆเนาะอะไรอย่างเงี้
เออ <laughs> ที่สำคัญบอกเลยว่ามันตี้เนี่ยมีครบทุกอย่าง
ยก็ดีใจค่ะ
มีครบทุกแบรนด์ อยากจะได้อะไร วันนี้หนู request ได้เลยนะคะ
หนูได้ไปแล้วสามถุง
หาแล้วพี่โซได้แค่สองถุงเอง
จริง แม่หนูได้ถุงเดียว
เอาเอาโอเค ถ้างั้นโอเคอยู่ เออเป็นอะไรใหม่ๆนะคะ
ใช่
ซึ่งในวันนี้บอกเลยว่ากระแสความฮอตของหนูมันต้านเกินไม่ไหวแล้วลูก
อืม
ทำยังไงดีคะ พี่โซจะต้องจัดการกับความฮอตของหนูยังไงคะ
ต้องต้องทำยังไงเหรอคะ
อ้ายถูกต้องชอบชอบชอบอะไรแบบ
ต้องต้องทำอะไรด้วยเหรอคะ
เออวันนี้หนูจะต้องโชว์ความฮอตหนึ่งแมตช์ให้กับพี่โซแล้วก็แฟนๆที่นี่ได้หรือไม่
เริ่มกลัวแล้วค่ะ
วิธีการทำหนูแค่แบบเดินไปตรงนู้นแล้วก็แบบทำท่าสวยที่สุดสะกดสายตาไม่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 แค่นี้
อ๋อเดินไปตรงนู้นใช่ไหม อ๋อแค่นี้
<laughs> แค่นี้แค่นี้เดินไปตรงกลางแล้วก็สะกดสายตาให้กับฝั่งทางด้านซ้าย
ได้ได้ได้ ก็สายตาแบบ
แฟนน้องออมอยู่ไหนจ๊ะโอเค รู้ position แล้ว
แบบ feel เป็น feel say hi
เป็น feel say hi แบบ
อ่ะ
hi hi แล้วก็ I'm this hi hi and this hi hi feel นี้
เริ่มเลยไหม อ่ะ หนูไม่ต้องละ เพราะเราเป็นตัวแทนกันอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ได้ค่ะลูกอ่ะโอเค
อ๋อได้งั้น say hi ก่อนมา
โอเค หนูพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค มันโปนะคะ หนู หนูห้าม หนูห้าม หนูอ้าหนูห้ามหันหลังเยอะนะคะ
เอ้า มันโป๊เหรอคะ
พอดี ไม่ได้เลย โปห่วงใช่ไหม ไม่ห่วงอ๋อ
พอดีวันนี้เราไม่มีพรบคุมโป๊อ่ะ
อ่าวันนี้คุณก็เลยมีสิทธิ์แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
แย่หน่อยนะ
เออเอาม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 า
มา
จุดแรกของเรา ปังปังปังอุ้ยสวยมาก ถูกต้องมาก
ให้ให้ค่ะ
เอ้ยจังหวะภาพผิวถูกต้องมากค่ะคนดีอ่าสวยไหม สวยไหม สวยมากเห็นไหมล่ะ เออ
สวัสดีค่ะ
เออ หนูโบกมือให้คมนะคะ
ถ้าเราเดินไปโบกตรงนู้นได้ไหมอ่ะ
หา หนูจะเหนื่อยหรือเปล่าลูก
ไม่เหนื่อยนะ
ถ้าหนูไม่เหนื่อยไป หนูไปพี่โซก็ไปเอาไงโอเคงั้นไปกับหนู
พี่โซไปกัน
เออ อะไรใหม่ๆทุกคน แล้วหนูก็ขึ้น
แล้ว
stage ด้วยเหรอคะ
ขอตอนนี้หนูเล่นนะคะหนูไม่ได้มาพูดเลยนะ
โอเคเอามา หนึ่งเพลง <laughs> หนึ่งเพลงปะ
สวัสดีค่ะ
เออ เออ เห็นไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรใหม่ๆ ได้เลยลูกมาสามร้อยหกสิบองศาไปค่ะ ไปค่ะ เป็น feel นี้เลยค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคือนะ
เออหนู หนูนี่ หนูมองตามโดรนเลย พี่โซว่าภาพนี้ต้องสวยมากๆไป แล้วหนูมองตามโดรนนี่ค่ะ สวยไป นี่นี่โดรนโดรนโดรนหนูเห็นโดรนไหมลูกอ่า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 เออ เห็นไหมล่ะตกใจไหมคะตกใจไหม
มาหนึ่งสองสาม
นี่ล่ะ <laughs> ชอบมาก
ได้แค่นี้มันเขินแล้ว
เออ เออ ไม่เป็นไร วันนี้พี่โซจะเป็นคนคุมหนูเอง
ได้เลย
วันนี้พี่โซได้รับคำสั่งมาจากพี่สาวคนหนึ่ง
ว่า
บอกว่าให้มาดูแลหนูให้ดี
พี่พี่สาวใช่ยายเจหรือเปล่า
อ้า พูดได้หรือเปล่าคะอ่า
ยืนที่เดิมๆมันก็เบื่อไงคุณพี่
เออถูกต้องไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวให้หนูมาฝากผลงานกันตรงนี้ โอเค
มา
พี่พี่จ๋ามาแล้ว
สวัสดีค่ะร้อนกันไหม
<laughs> ค่ะ อยู่คนนี้คนเดียวนะลูก เดี๋ยวพี่จะมาอยู่ตรงนี้
ร้อนเหมือนกันสู้
ค่ะ
เราต้องสู้นะคะ ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละ เพียงเธอทางช่องสามค่ะ แล้วก็ใจซ่อนรักค่ะ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix แล้วก็แอปช่องสามนะคะ ส่วนภาพยนตร์
อ่า spoil ได้ไหมล่ะ
ภาพ spoil ไม่ได้
อ่า แอบแอบ
แอบแอบ
feel feel มาเล็กน้อยจูจูโอเค
ห้ามบอก keep silent
keep silent ไว้นะคะ
ค่ะสำหรับภาพยนตร์ก็เร็วๆนี้ค่ะคอยติดตามไม่นานเกินรอแป๊บเดียวจริงๆแบบรู้สึกว่าจะแบบแป๊บเดียวจริง
มกราเลย อะไรใหม่
ๆปะกุมภาปะ
ๆ อุ๊ย
แม่ไม่อยู่ตรงนี้ด้วยถามแม่ไม่ได้
เออ
นั่นแหละค่ะไม่นานเกินรอนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
นี่นะคะวันนี้มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมาก
อยากจะบอกว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาหากันขอบคุณที่ทนร้อนมาด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เฮ้ยแต่วันนี้วันนี้ออมาแอบมองทุกคนมาจากชั้นสิบแปดบนสุดนู่นแล้วออมก็เห็นว่าเอ๊ะคนไม่ได้มาก่อนเวลาเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยดีมากค่ะ บอกแล้วใช่ไหมว่าให้มาก่อนแค่ชั่วโมงเดียวจะได้ไม่ต้องทนร้อนอะไรนะคะมาตั้งแต่เก้าโมงเลยเหรอ
มาตั้งแต่เก้าโมงทุกคนทนร้อนเพื่อเราลูก
สรุปฉันมองผิด
<laughs> ทุกคนอาจจะแบบว่ามาแล้วก็ไปแอบแอบอยู่ข้างหลัง
นั่นแหละไม่ต้องมาเช้ามากมันร้อนมาคิดดูนะถ้าทุกคนร่วมใจกันมาช้า
แบบ เออ
มันก็จะไม่มีใครต้องรอ
เออ
อ้าวเขาลงทะเบียนเก้าโมงขอโทษค่ะพี่
อ่าอันนี้เราไปถึงเรื่องมันตี้แล้วเปิดลงทะเบียนเก้าโมง <laughs> เออนะคะฉะนั้นก็วันนี้ก็เป็นตัวแทนมันตี้ละกันน้องออมฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ก็เป็นตัวแทนของมันตี้ละกันก็ฝากขอบคุณแฟนๆด้วยทุกท่านเลยนะคะที่สนับสนุนมันตี้บิวตี้ของเราแล้วก็รักน้องออมขนาดนี้แบบมาให้กำลังใจกันเยอะขนาดนี้เลยก็โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะคะ
เออเข้าใจเรื่อง ค่ะโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะทุกคนขอบคุณที่มาในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะไปโอเคคนสวยกลับบ้าน
ไปเดี๋ยวบ๊ายบายแบบ
เออเออ bye bye แบบดอลลี่
แบบ
โอเค
ดอลลี่
เออ
อ่ะเริ่มเจ็บเท้าละ
อ่ะ
บ๊ายบายนะทุกคน
โอเค ป่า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 นี่เลยนี่เลยนะคะ เออแล้วจังหวะนี้หันไปแล้วหันไปแล้วโต๊ะไป ถูกต้องและขอเสียงปรบมือให้กับน้องออม ขอบพระคุณนะคะ แล้วก็สำหรับแฟนๆนะคะ ที่เมื่อสักครู่นะคะ ได้ถ่ายโพลารอยด์หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ สามารถรับรูปได้ที่พี่สตาฟด้านข้าง